รายการที่นี่ BMERSU นะครับ วันนี้นะครับวันผมอาจารย์ธเนศ อังศุวัฒนากุล นะครับ ก็จะมาพูดคุยกันนะครับในหัวข้อเรื่อง Neural Engineering นะครับหรือว่าที่เป็นภาษาไทยนะครับใช้คำว่าวิศวกรรมระบบประสาท นะครับความจริงแล้วตัววิศวกรรมระบบประสาทเนี่ยเราก็เริ่มคุ้นเคยกันมานานนะครับเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะอยู่ ในภาพยนตร์นะครับในหนังไซไฟต่างๆนะครับเพียงแต่ว่าในยุคปัจจุบันพวกเทคโนโลยีต่างๆ มีการพัฒนากันมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ material นะครับเรื่องของวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับเรื่องของตัวคอมพิวเตอร์นะครับรวมถึงเรื่องของสมการคณิตศาสตร์ต่างๆนะครับจึงทำให้ตัววิศวกรรมระบบประสาทเนี่ยเริ่ม นะครับเข้าสู่ความเป็นจริงมากขึ้น นะครับ สำหรับในแง่มุมของ Biomedical Engineering เองนะครับที่เราจะมาใช้งานกัน หลักๆนะครับของวิศวกรรมระบบประสาทนะครับก็คือในเรื่องของการใช้งานด้านของการควบคุม นะครับเน้นไปที่งาน Control เป็นหลัก นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับก็คือในเรื่องของ การวิเคราะห์นะครับหรือการทำ analysis นะครับ ดังนั้นนะครับจากหัวข้อของเรานะครับก็คือเป็นวิศวกรรมระบบประสาทนั้นการควบคุมหรือการวิเคราะห์ต่างๆนะครับก็ต้องใช้สัญญาณนะครับจากเซลล์ประสาทในสมองนั่นเอง นะครับดังนั้นนะครับ หมายความว่าเวลาเราจะต้องการสัญญาณออกมาจากร่างกายเนี่ยเราต้องมีการวัดสัญญาณก่อน นะครับเราจึงขาดไม่ได้นะครับในสิ่งที่เราเรียกว่าพวกอิเล็กโทรดต่างๆนะครับเมื่อมาแปะที่บนศีรษะนะครับเพื่อจะดึงเอาสัญญาณออกมาใช้งาน นะครับสำหรับตัวอิเล็กโทรดเองนะครับใน ของ ที่ BMERSU เองนะครับเราก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับที่ใช้งานอยู่ณปัจจุบันนะครับตัวที่1นะครับเป็นอิเล็กโทรดแบบง่ายๆ นะครับก็คือแบบนี้นะครับเป็น เหมือนที่คาดผมนะครับแล้วก็จะมี ตัวแป้นอิเล็กโทรดอยู่1 channel ไว้ติดที่หน้าผากนะครับตัวนี้ไว้ดึงสัญญาณจาก สมองส่วนหน้านะครับเพื่อมาใช้งาน นะครับซึ่งเรามาใช้งานเน้นทางด้านการควบคุมเป็นหลักนะครับโดยล่าสุดนักศึกษานะครับของ BMERSU เรานะครับก็ได้ใช้อิเล็กโทรดตัวนี้ออกแบบเกม นะครับเพื่อใช้ในการฝึกทักษะฝึกสมองนะครับฝึกเรื่องของความมีสมาธิและจดจ่อนะครับโดยการเพ่ง ในเรื่องของการ focusing ต่างๆ ในการเล่นเกมนะครับ ก็ไปประกวดมานะครับของวชนะครับที่งานสิ่งประดิษฐ์ก็ได้รางวัล เหรียญเงินนะครับกลับมานะครับก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้นักศึกษารุ่นน้องนะครับได้มีการพัฒนาทางด้านนี้ต่อไป นะครับแล้วก็อิเล็กโทรดอีกแบบหนึ่งนะครับที่จะใช้งาน ทั้งงานทางด้านควบคุมก็ได้ นะครับหรือว่าเป็นงานทางด้านการช่วยวินิจฉัย วิเคราะห์และช่วยวินิจฉัยก็ได้นะครับนั่นคืออิเล็กโทรดที่เป็นลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับจะมีลักษณะเป็นหมวก นะครับที่เรียกว่าเป็น electrode cap นะครับก็จะมีสายยาวๆหน่อย นะครับตัวสายเองนะครับก็จะไป เชื่อมต่อกับระบบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกัน นะครับกับ ที่ใช้งานทางด้าน clinical ในโรงพยาบาลนะครับสำหรับเครื่องวัดคลื่นไฟฟ้าสมองต่างๆนะครับ ดังนั้นทั้งสองส่วนนี้เราก็จะมาใช้งานที่แตกต่างกัน นะครับถ้าเราต้องการใช้งานควบคุมนะครับเราก็ต้องการความไวนะครับเป็น real time นะครับดังนั้น พอเราใช้งานระบบเซลล์ประสาทมาใช้งานควบคุม ใช้สมองในการควบคุมนะครับมันก็จะมีอีกคำหนึ่งที่ขึ้นมานะครับคำว่า Brain Computer Interface นั่นเอง นะครับดังนั้น Brain Computer Interface หรือ BCI ตัวนี้นะครับจะเป็น main หลัก main หนึ่งนะครับของ Neural Engineering นะครับเพราะว่าเราสามารถประยุกต์ใช้ในงานควบคุมสิ่งต่างๆได้นะครับเช่นนะครับสั่งการให้ไปควบคุมมือเทียมสำหรับผู้พิการ นะครับให้สามารถขยับมือนะครับขยับ ท่าทางของมือได้เหมือนจริงมากขึ้นนะครับเหมือนกับเขา ขยับจริงๆนะครับโดยใช้เซลล์ประสาทเป็นตัวควบคุมนะครับร่วมกันกับตัวสัญญาณจากกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ หรือว่านะครับที่เรากำลังพยายามทำอยู่ก็คือการเอาพัฒนาเป็นเกม หรือว่ากิจกรรมสันทนาการต่างๆนะครับเพื่อ เราสามารถเพิ่มพูนในเรื่องของสมาธิหรือว่าเรื่องของลดความเครียดลงนะครับโดยการวิเคราะห์จากสัญญาณประสาทร่วมกันกับเทคโนโลยีของด้าน BCI นะครับ แล้วก็งานอย่างที่2นะครับที่เป็นงานหลักของ Neural Engineer ก็คือการวิเคราะห์การทำงานของสมองนะครับพอเป็นลักษณะของการวิเคราะห์เราต้องการความแม่นยำสูง นะครับดังนั้นเราอาจจะไม่เป็น real time นะครับอาจจะทดลองแล้วก็มาวิเคราะห์หาข้อสรุปนะครับนี่เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับซึ่งข้อสรุปต่างๆ พวกนี้นะครับก็จะนำไปสู่การใช้งานในเชิงคลินิกนะครับในเชิงการแพทย์ต่อไปนะครับดังนั้นนะครับ Neural Engineering จึงเป็น อีกสาขาหนึ่ง นะครับที่น่า สนใจนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มนะครับที่จะมีการพัฒนาต่อเนื่องนะครับไปในอนาคตได้อย่างดีนะครับสำหรับ Neural Engineering นะครับ สำหรับเนื้อหาในส่วนอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของการสาธิตการวัดสัญญาณคลื่นไฟฟ้าสมองนะครับหรือการ เล่นเกมนะครับผ่านตัวควบคุมโดยใช้ Brain Computer Interface ต่างๆนะครับคิดว่าเราจะน่าจะมีอีก episode หนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามในรายการด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะขอจบ ในหัวข้อของ Neural Engineering ที่เป็น Introduction ไว้แค่นี้ก่อน นะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการที่นี่ BMERSU ก็ขอจบรายการนะครับ สวัสดีครับ